สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้เราจะพามาชม ดอก มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับ ซึ่งตอนนี้แห้งหมดแล้วนะครับ เนื่องจาก อากาศร้อนจัดนะครับ มะม่วง ไม่ติดผลเลยนะครับ ไม่ว่าจะฉีดยาบำรุงยังไงนะครับ มะม่วงก็ ดอกแห้งนะครับ ไม่มีผล ไม่มีเม็ดให้เห็นเลยนะครับ ปีนี้ มะม่วงออกดอก เยอะนะครับ ออกดอกมากนะครับ แต่ว่า เนื่องจากสภาพอากาศที่ แปรปรวนอย่างหนักนะครับ ทำให้มะม่วง เอ่อ ไม่ ไม่ขึ้นเม็ดนะครับ ดอกแห้งนะครับ ดูนะครับ ดอกเยอะมาก แต่ไม่เห็นลูกเลยนะครับ ไม่มีเม็ด ที่จะเป็นผลเกิดขึ้นเลยนะครับ นี่นะครับ ทั้งต้นนะครับ เจออยู่ลูกเดียวนะครับ เนื่องจากว่าช่วงกลางคืนนะครับ อากาศ หนาวนะครับ แต่ว่าตอนกลางวัน อุณหภูมิสูงมากนะครับ ร้อนมากนะครับ ประมาณ สามสิบ สามสิบห้า องศาได้เลยนะครับ และเป็นอย่างนี้ตลอดเป็นเดือนๆแล้วนะครับ ดอกมะม่วงเลย แห้งนะครับ ไม่ยอมผสมเกสรนะครับ นี่นะ ดูเยอะมากนะครับ แต่เจอเห็นมีไม่รู้จะเป็นผลกระเทยหรือเปล่านะครับ หนึ่งผล คือ หมดแล้วนะครับ ปีนี้ ฤดูกาลนี้ ไม่รู้จะมีมะม่วงเก็บหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เป็นรุ่นที่ออกมาก่อน ติดอยู่นิดเดียวนะครับ ไม่เห็นลูกมะม่วงเลยนะครับ มีแต่ดอกนะครับ ดอกเยอะมาก แต่ ไม่ติดนะครับ ไม่มีผล ไม่รู้ว่าที่อื่นๆเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับ แต่ว่า โซนทางจังหวัดพิจิตร ทางนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้กันหมดเลยนะครับ นี่นะฮะ เพิ่งจะเจอ นี่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นผลจริงหรือว่าผลกระเทยนะครับ นี่ก็ผ่าครึ่งไปแล้วนะครับ น่าจะเป็นผลกระเทยนะครับ โอ้ เป็นเหมือนกันทุกต้นนะครับ แล้วก็ทุกสายพันธุ์เลยนะครับ ไม่ใช่เป็นแต่น้ำดอกไม้สีทองนะครับ มะม่วงโชคอนันต์ที่ติดง่ายๆก็ ดอกไม้เหมือนกันครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นดอกที่ ออกมาทีหลังนะครับ รุ่นหลัง จะสังเกตว่ามัน มีเม็ดอยู่นะครับ แต่ว่าเม็ดก็ สีซีดนะครับ ไม่เขียวนะครับ ออกเหลืองๆ ก็ไม่รู้ว่าจะติดผลหรือเปล่านะครับ ตอนดอกออกก็โอ้โห รู้สึกดีมากนะครับ ดอกมะม่วงออกนะครับ แต่ตอนนี้ <laughs> มันมีแต่ดอกครับ ไม่มีผลเลย นี่นะ นี่ยังมี นี่นะฮะ มีทางปลายปลายดอกนะครับ เห็นมีเม็ดสีเขียวๆขึ้นมานิดนึงนะครับ เดี๋ยว อีกสักประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดต ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าหลังจากดอกที่แห้งไปหมดแล้วนะครับ จะเห็นเม็ดมันขึ้นมาบ้างหรือเปล่า แต่ดูแล้ว ผมว่าน่าจะไม่มีนะครับ มันก็จะดำไปแบบนี้นะครับ นี่คือเสียไปแล้วนะครับ ไม่มีเลย นี่ก็หมดฤดูกาลนะครับ หมดปีแล้ว ลงทุนมา ไม่ได้อะไรเลยนะครับ สภาพอากาศ ปีนี้แปลกๆนะครับ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว นี่ก็วันนี้ก็ครึ้มฝนนะครับ มีเมฆนะครับ กลางวันร้อนมาก ไปทางไหนก็เจอแต่ดอกนะครับ ยังไม่เจอผลเลย โอ้ นี่ครับ เจอแล้ว นี่นะครับ โอ้โห หนึ่งผล ดูสิครับ เดี๋ยวประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ เราจะมาติดตามดูนะว่าพวกที่อยู่ปลายๆยอดพวกนี้นะครับ จะเป็นผลจริงหรือว่าเป็นผลกระเทยนะฮะ นี่นะครับ ว่าจะกลับขึ้นมา นี่เราลด เราช่วยลดน้ำช่วยไปแล้วนะครับ เราจะมารอดูทางปลายๆยอดฝั่งนี้นะครับว่า จะดีดกลับขึ้นมาเป็นผลจริงไหมนะครับ แต่โอกาสก็น้อยมากครับ มะม่วงถ้ามันไม่ยอมขึ้นเม็ดหรือไม่ผสมเกสรแล้วมันก็จะเป็นผลไม่สมบูรณ์นะครับ เป็นผลกระเทยแล้วก็ร่วงทิ้งนะครับ นี่นะครับ คือดอกดีมากนะครับ ดอกยาว สวยนะครับ นี่ทั้งแปลงเลย แต่หาลูกไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ดูเหมือนจะมีเม็ดขึ้นมาเยอะ นี่ฮะ โอเคครับ เดี๋ยวอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ ผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะครับว่า มันจะมีลูกจริงหรือเปล่านะครับสวัสดีครับ วันนี้วันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้เราจะพามาชมการอัป อัปเดตนะครับ หลังจากที่ดอกมะม่วงออกมาแล้วเจอสภาพอากาศแปรปรวนนะครับ ทำให้มันไม่ติดผลนะครับ ไม่ว่าจะฉีดปุ๋ยบำรุงอะไรก็แล้วแต่นะครับ สภาพอากาศมีปัจจัยมากๆนะครับ ที่ทำให้มะม่วงไม่ ไม่ติดผลนะครับ จะลดน้ำช่วยก็แล้วนะครับ ใส่ปุ๋ยฉีดฮอร์โมนต่างๆนะครับ มะม่วงก็ไม่ยอมติดผลนะครับ แต่ว่าดอกนี้ออก ทั้งต้นเลยนะครับ เต็มต้นเยอะมากนะครับ นี่ก็หลังจากที่เราถ่าย เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ก็ประมาณ สิบ กว่าวันแล้วนะครับ เราจะมาดูว่าช่วงเม็ดเล็กๆที่เราเห็นในคลิปที่แล้วนะครับ ว่ามัน จะเป็นลูกจริงหรือเปล่านะครับ แต่ดูแล้ว มันร่วงไปหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็น ผลกระเทยนะครับ ไม่ใช่ผลจริงนะครับ ไม่มีเลยนะครับ นี่นะฮะ มีอยู่หนึ่งลูก แต่ก็ไม่รู้ว่าจะสลัดทิ้งหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ผลกระเทยทั้งนั้นเลยครับ อันนี้ก็ มีผลจริงนะครับ สองลูกนะครับ คือดอกเยอะมากนะครับ แต่ว่า <laughs> จริงๆมันควรจะดกมากๆนะครับ แต่ว่ามัน ไม่ติดผลเลยนะครับ เพราะว่าสภาพอากาศมัน แปรปรวนนะครับ อากาศร้อน อากาศ หนาวนะครับ กลางคืนหนาวจัดนะครับ กลางวันก็แดดร้อนมากนะครับ ทำให้มะม่วงไม่ยอม ติดผลนะครับ แห้งหมดเลยนะครับ นี่ก็ไม่ใช่ผลจริงนะครับ ผลกระเทย ต้นนึงนี่จะมีถึงสิบลูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ หรือบางต้นอาจจะไม่มีเลย เหมือนจะมี เหมือนจะติดนะครับเนี่ย แต่มันก็เป็นกระเทยนะครับ ปีนี้มะม่วงทำยากมากๆนะครับ ไม่ยอมติดผลนะครับ นี่นะเดี๋ยวให้ดู มะม่วงที่ดอกต้นนี้ออกมาก่อนนะครับ ออกมาแล้วไม่เจอกับสภาพอากาศนะครับ ก็ติดนะครับ ติดดกด้วยนะครับ รุ่นพวกนี้ไม่แทบไม่ต้องฉีดปุ๋ยฉีดฮอร์โมนอะไรนะครับ ก็ติดนะครับ อันนี้เป็นดอกที่ ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ นี่นะอยู่ในสวนเดียวกันนะครับนี่ต้นข้างๆกันนะครับ เนี่ยให้ดูนี่ติด ต้นนี้ติดนะครับนี่ติดเป็นพวงเลยนะครับ ส่วนอีกต้นหนึ่งข้างๆกันนะครับ ไม่มีเลย ไม่ติดนะครับ นี่ฮะ มีอยู่หนึ่งลูก คือมะม่วงนี่ต้องลุ้นกับ สภาพอากาศมากๆนะครับถ้าดอกออกไม่ตรงจังหวะ ก็ ไม่ติดผลนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าหลายๆพื้นที่เป็นกันหรือเปล่านะครับแต่ว่า ในโซนทางจังหวัดพิจิตร พิษณุโลกนะครับ ดอกมะม่วงที่ออกรุ่นนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้กันทั้งหมดนะครับ ไม่ติดผลนะครับ แต่ว่าดอกออกเยอะมาก ดอกออกทั้งต้นนะครับ แทบว่าทุกช่อทุกกิ่งทุกก้านมันออกดอกหมดเลยนะครับ ดอกสวยดอกยาวนะครับ แต่ไม่ติดผลนะครับ นี่ก็เจอสภาพ เพี้ยไฟลงอย่างหนักนะครับแต่นี่ก็ไม่ใช่ผลจริงนะครับเป็นผลกระเทยเสียนะครับ นี่นะครับเดินมาต้นสองต้นนะครับ เจอมะม่วงหนึ่งลูกนะครับ สองลูกนะครับ ต้นยังใหญ่นะครับมีมะม่วงอยู่สองลูก คือ เกษตรกรเจอสภาพอากาศแบบนี้เข้าไปเจอทั้งโควิดนะครับ แย่กันหมดเลยนะครับตอนนี้ ลงทุนไปมหาศาลนะครับ แต่ว่า มะม่วง ไม่ค่อยติดนะครับนี่มีลูกจริงหนึ่งลูกนะครับ ที่เหลือตรงนี้เป็นกระเทยหมดนะครับ นี่ครับ เหมือนจะมีลูกจริงนะครับแต่ไม่มีนะครับ อ๋อมีหนึ่งลูกนะครับ ที่เหลือกระเทยหมดเลย ไม่รู้ว่าปีนี้จะเอามะม่วงตรงไหนไปขายนะครับ เพราะว่า ไม่ติดจริงๆนะครับ มีแต่ก็มีน้อยมากๆนะครับ ปกตินะครับในสวนเรานี่ จะห่อประมาณ ปีหนึ่งก็ประมาณหกหมื่น เจ็ดหมื่นลูกนะครับ แต่ปีนี้นะครับ ที่ห่อผลไปแล้ว ประมาณ สามพัน ลูก ส่วนรุ่นที่เหลือที่ติดๆเห็นเห็นลูกน้อยๆอยู่นี่ ยังไม่ทราบนะว่าจะมีกี่พันนะครับ เพราะว่ามัน โดยธรรมชาติของมะม่วงแล้วมันก็กว่าลูกมันจะใหญ่ แบบนี้นะครับ มันก็สลัดทิ้งนะครับ นี่นะครับ ไม่เจอไม่ค่อยเจอลูกจริงเลยนะครับ โอ้นะครับต้นนี้มี นี่ โอ้ สามลูก แล้วก็เจอเพี้ยไฟนะครับ เพี้ยไฟไรแดงนะครับ ลงอย่างหนักนะครับ ค่า ยากำจัดเพี้ยไฟไรแดงก็ แพงมากนะครับ ยิ่งลงทุนฉีด มะม่วงก็ไม่ติดนะครับ นี่ฉีดยาฆ่าเพี้ยไฟไรแดงไปนี่ก็ เยอะนะครับ หลายพันเลยนะครับ แต่มะม่วงก็ยังไม่ มะม่วงมันก็ไม่ติดผลนะครับ จริงๆมันไม่ติดเพราะสภาพอากาศด้วย เป็นส่วนใหญ่นะครับ เพี้ยไฟจะเข้าทำลายพวกช่วงลูกที่เป็นลักษณะแบบนี้ครับ ผิวมันจะเสียนะครับ แต่ดูแล้วก็คือ พวกนี้ก็ ผิวก็ปกตินะครับ คือมันติดก่อนที่มันจะโดนเพี้ยไฟ ลงแล้วนะครับ คือไม่ติดไม่หาลูกมะม่วงไม่ได้นะครับ ไม่ติดเลย เพราะฉะนั้น อย่างที่บอกนะครับ พาเพื่อนๆมาชม ว่าต่อให้ดอกออกมากขนาดไหนนะครับ ถ้าสภาพอากาศ ไม่เป็นใจ มะม่วงก็ ไม่ติดผลนะครับ อันนี้ทั้งรดน้ำนะครับ ฉีดปุ๋ย ฉีดฮอร์โมนนะครับ ยาฆ่าเชื้อรายากำจัดแมลง ฉีดป้องกันทุกอย่างนะครับ เจออากาศร้อนอากาศหนาว มีครึ้มฟ้าครึ้มฝนบ้างนะครับ มะม่วงไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชม อันนี้ก็อ่าอีกนี่อีกอีกสวนนึงครับ นี่เป็น มะม่วงโชคอนันต์นะครับ ซึ่งเป็นมะม่วงที่ออกดอกง่ายแล้วก็ติดผลง่ายเหมือนกันนะครับ ง่ายมากๆนะครับ ปีนี้ดอกไม่ออกนะครับ แล้วก็ออกแล้วก็ไม่ติดผลด้วย ดอกก็แห้งดำไปเหมือนกับน้ำดอกไม้สีทองเลยนะครับ นี่นะครับ ดอกมะม่วงโชคอนันต์นะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็คือมีติดนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะครับ อาจจะร่วงนะครับ หรือมันจะเป็นผลกระเทย อันนี้จะเป็นลูกจริงนะครับ คือมะม่วงโชคอนันต์นี่ ก็ไม่ออกนะครับ ดอกปีนี้ คือสุดๆจริงๆครับ โควิดก็โควิด สภาพอากาศก็แปรปรวนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชม ต้นนะ มันจะมีมะม่วงอยู่อยู่โซนนึงนะครับ ในสวนเราที่ออกดอกก่อนนะครับ ก่อนที่จะเป็นรุ่นนี้นะครับ นี่ฮะ เป็นดอกมะม่วงที่ออกมารุ่นนี้นะครับ ไซส์จะประมาณขนาดนี้นะครับ รุ่น ที่ออกมาช่วงนี้นะครับ สภาพอากาศ โอเคนะครับ เย็นสบายดีนะครับ อุณหภูมิไม่สูงมากนะครับ มะม่วงจะติดผลดี แต่ว่าประเด็นสำคัญคือดอกไม่ออกช่วงนั้นนะครับ ออกน้อยมาก เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ อันนี้ถึงแล้วนะครับ ที่ มะม่วงที่ดอก ออกมาก่อนนะครับ สภาพอากาศไม่แปรปรวนนะครับ ติดผลนะครับ ดกเลยนะครับ การฉีดยาให้ปุ๋ยรดน้ำนะครับ เราทำเหมือนกันหมดนะครับ เพราะว่าฉีดยาถังเดียวกันนะครับ นะครับ เป็นมะม่วงแปลงเดียวกัน แต่โซนทางนี้นะครับ ดอกออกที่หลังนะครับ มะม่วงไม่ติดผลนะครับ แต่อันนี้ต้นทางนี้นะครับ ออกก่อนนะครับ ติดผลเยอะเลยนะครับ มีเพื่อนๆถามเข้ามาว่าเราใช้ ปุ๋ยใช้ฮอร์โมนอะไรนะครับ เราอันนี้เราผสมเองนะครับ แคลเซียมโบรอนอะไรพวกนี้เราก็ ผสมเอง นะครับ นี่นะครับ แคลเซียมเราฉีดก็จะมีแคลเซียมโบรอนอะมิโนนะครับ แมกนีเซียม สังกะสีพวกนี้นะครับ แต่ว่าอัตราส่วนเนี่ยเรา ผสมเองนะครับ เราไม่ได้ใช้ของสำเร็จรูปนะครับ ซึ่งมันจะประหยัดกว่านะครับ นี่นะครับ ออกก่อนนะครับ ติดดกมาก นะครับ ห้อยเต็มเลย คือ ดอกรุ่นนี้มะม่วงดกจริงๆครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปนะ ผมจะมาผสมตัวแคลเซียมโบรอน แล้วก็พวก กรดอะมิโนนะครับ ให้ชมนะครับ ซึ่งมันจะช่วยประหยัดต้นทุนนะครับ มันจะช่วยให้เราประหยัดต้นทุนไปมากนะครับ นี่นะครับ พวกนี้ นี่นะครับ นี่ครับ ดกนะครับ แต่ดกอยู่แค่นี้นะครับ มีอยู่นิดเดียวนะครับ เอ่อ มีเพื่อนๆถามอีกนะครับว่า แคลเซียมโบรอนเราฉีด ถึงช่วงไหนนะครับ คือเราฉีดตลอดนะครับ เพื่อให้ผิว มันสวยนะครับ อย่างนี้นะครับ ผิวลูกจะสวยนะครับ แต่พวกนี้นี่ จะเป็นเพี้ยไฟนะครับ เนี่ยนะ อันนี้คือ สี ผิวปกตินะครับ แต่พวกนี้จะโดนพวก เพลี้ยไฟ เข้าทำลายตั้งแต่ผลเล็กๆนะครับ ทำให้ผิวมันไม่สวยนะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปคลิปหน้านะครับ ผมจะมา ผสมแคลเซียมโบรอน ให้ชมนะครับ เผื่อว่า เพื่อนๆคนไหนอยากจะ ไปผสมฉีดในสวนของตัวเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ